เจ้าของ ส.ขอนแก่น คือคนที่คิดโปรเจกต์ไก่ย่าง 5 ดาวให้เครือ CP ถ้าพูดถึงชื่อของ ส.ขอนแก่นเนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะเขาเนี่ยขายพวกอาหารแปรรูปเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูหยองหมูยอแล้วก็อีกสารพัดแต่เรื่องที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยคือคุณเจริญ รุจิราโสภณผู้ที่ก่อตั้ง ส.ขอนแก่นขึ้นมา จริง ๆ แล้วเขาเนี่ยเคยทำงานให้กับ CP มาก่อน แถมยังเป็นคนที่คิดค้นโปรเจกต์ไก่ย่าง 5 ดาวให้กับเครือ CP อีกด้วย เรื่องราวเนี่ยจะเป็นมายังไง วันนี้พลอยจะ brief ให้ฟังกันค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของไก่ย่าง 5 ดาวเนี่ยตอนนี้BrandCase ของเรามี Channel YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราค่ะ เส้นทางชีวิตของคุณเจริญเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะเขาเนี่ยเกิดมาในครอบครัวคนจีนที่ค่อนข้างมีฐานะดีเลยค่ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งธุรกิจของที่บ้านเขาเนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบจากปัญหาทางการเมืองทำให้สถานะทางการเงินของที่บ้านของคุณเจริญเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เขาก็เลยต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ แต่ถึงชีวิตจะลำบากขนาดไหนเนี่ยเขาก็ยังขยันค่ะ จนสามารถสอบเข้าโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการได้ ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นโรงเรียนที่มีหลักสูตรการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่ว่ายังถือเป็นอีกหนึ่งสถาบันการศึกษาที่มีการแข่งขันสูงมากๆในยุคนั้นเลย พอเรียนจบเนี่ยคุณเจริญเขาก็ได้ทำงานกับเอสโซค่ะ บริษัทน้ำมันต่างชาติ ซึ่งก็ได้รับเงินเดือนสตาร์ทเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยในยุคนั้นเลย แต่ด้วยความที่คุณเจริญเนี่ยอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาก็เลยได้ลาออกจากงานเดิมค่ะ แล้วก็ย้ายสายงานไปเรื่อยๆ เพื่อหาประสบการณ์ และอยู่มาวันหนึ่งค่ะ เพื่อนของคุณเจริญเนี่ยก็ได้ชวนให้เขาไปสัมภาษณ์งานเป็นเพื่อนหน่อย ซึ่งบริษัทที่พวกเขากำลังจะไปสัมภาษณ์งานกันเนี่ยก็คือ CP ของคุณธนินท์เจียรวนนท์นั่นเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นโชคชะตานะคะ เพราะว่าคุณธนินเนี่ยบังเอิญได้ไปเห็นประวัติการทำงานของคุณเจริญเข้าพอดี เลยได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณเจริญเนี่ยโอ้โหมีประวัติการทำงานกับบริษัทใหญ่ๆมาแล้วมากมาย เขาก็เลยรู้สึกสนใจแล้วก็อยากชวนคุณเจริญเนี่ยมาทำงานที่ CP ด้วยกัน ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะคิดว่าคุณเจริญก็คงจะรีบตอบรับคำเชิญของคุณธนินทันทีเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณเจริญเขาปฏิเสธไปหลายต่อหลายครั้งเลยละค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าคุณแม่ของคุณเจริญเนี่ยไม่อยากให้ลูกไปทำงานขายไก่ เพราะว่ากลัวบาป แต่ฝั่งของ CP เองก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ อยากได้ตัวคุณเจริญเนี่ยมาร่วมงานมากๆ ก็เลยส่ง HR เนี่ยไปทาบทามอีกถึง 2-3 ครั้ง จนครั้งสุดท้ายเนี่ยเจ้าสัวธนินถึงกับต้องออกโรงมาด้วยตัวเอง โดยยื่นข้อเสนอให้กับคุณเจริญว่า ไม่ขายไก่ก็ได้ถ้ากลัวบาป แต่มาขายไข่ไก่แทนไหมไม่บาปหรอก ครั้งนี้คุณแม่ของคุณเจริญก็เลยเห็นด้วยค่ะ บวกกับการที่คุณเจริญเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยในบริษัท CP ก็เลยได้เห็นกระบวนการทำงานภายใน CP ท้ายที่สุดเขาก็เลยตัดสินใจร่วมงานกับ CP ในตำแหน่งผู้จัดการขายไข่ไก่ด้วยวัย 28 ปี และแล้วเหตุการณ์สำคัญระหว่างคุณเจริญกับ CP เนี่ยก็มาถึงเมื่อ CP เนี่ยอยากจะขยายธุรกิจค่ะ จากเดิมที่เมื่อก่อนเขาขายแค่อาหารสัตว์ ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะหันมาทำอาหารคนด้วย คุณเจริญเนี่ยก็เลยคิดเป็นโปรเจกต์ไก่ย่าง 5 ดาวขึ้นมา โดยมุมมองหลักๆของคุณเจริญในตอนนั้นเนี่ยนะคะก็มี 2 มุมมองด้วยกันค่ะ อย่างแรกเนี่ยคือเขามองว่าเนื้อไก่ที่ไหนก็เหมือนกัน ดังนั้น CP จะต้องสร้างความแตกต่างด้วยการนำมาแปรรูป ปรุงรสชาติให้อร่อยแล้วก็หอมมากกว่าไก่ทั่วๆไป เท่านี้เนี่ย CP ก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ไก่ได้แล้ว และอย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของการขยายแบรนด์ให้ขายได้ดีค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดคุณเจริญก็เลือกขยายแบรนด์ในรูปแบบของแฟรนไชส์และพอไก่ย่าง 5 ดาวเนี่ยแจ้งเกิดได้สำเร็จ มันก็เลยเหมือนเป็นการแจ้งเกิดให้กับคุณเจริญเองด้วยค่ะ เพราะเขาเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งจากเดิมที่เป็นแค่ผู้จัดการขายไข่ไก่ กลายมาเป็นพนักงานตำแหน่งสูงระดับที่ 3 ซึ่งก็เป็นรองแค่เจ้าสัวธนินเท่านั้น ซึ่งแม้ว่าท้ายที่สุดคุณเจริญเขาจะตัดสินใจแยกออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง นั่นก็คือส.ขอนแก่น แต่การริเริ่มทำโปรเจกต์ไก่ย่าง 5 ดาว รวมไปถึงมุมมองธุรกิจของคุณเจริญในวันนั้นเนี่ยก็นับว่าเฉียบคมมากๆ อย่างไอเดียการขยายแบรนด์ในรูปแบบแฟรนไชส์ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าไก่ย่าง 5 ดาวหรือว่า 5 Star เนี่ยตอนนี้ในประเทศไทยมีมากถึง 6,000 สาขาแล้ว รวมถึงในต่างประเทศเองก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีถึง 1,600 สาขา ไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนาม อินเดีย ลาว แล้วก็กัมพูชา และนี่ก็คือเรื่องราวของไก่ย่าง 5 ดาว แฟรนไชส์ร้านอาหารที่อยู่ในใจของคนทุกเพศทุกวัยมานานกว่า 30 กว่าปีแล้ว อีกไม่นาน Brand's Brief จะย้ายไปลงใน Channel ของ BrandCase แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา BrandCase ค่ะ เจ้าของ ส.ขอนแก่น คือคนที่คิดโปรเจกต์ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
<coughs> แบบนะ
และไอ
สำลักกินไก่เลย ไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนาม อินเดีย ลาว แล้วก็คำ
คาบูเดีย
<laughs> แคเบอร์เดีย
โอ้ยหอมไหมหอมไหม
หอม
ไก่อะเหรอ
เนี่ยสเปรย์
หนัก